หญิงเมืองชลไปไหนอะ
ไปเลาะป่า
เลาะป่าหาอะไร
ไปหาเห็ดเผื่อมีเห็ดออก เห็ดอะไรก็ไม่รู้จะออกมั่ง
ไป
ไปออกกำลังกายด้วยปะ
อ่ะครับผมฝากช่องด้วยนะครับผมช่อง เอ่อ หญิงเมืองชลคนชอบเลาะนะครับเป็นช่องใหม่ ผู้ติดตาม ยังไม่มีนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ อะไรอะ เขาเรียกอะไรนะคอนเซปต์ของช่องก็คือ เลาะ
เลาะ เลาะทุกหาทุกอย่าง
เลาะ เลาะหา ทุกอย่าง หาอะไรก็จะมาลงให้ดูนะครับผม ไปครับฝากช่องด้วยนะครับผมช่องหญิงเมืองชลคนชอบเลาะครับ อ่ะพี่น้อง มาดูครับ เอ่อหญิงเมืองชลเจอเห็ดอะไรเจอเห็ดอะไรหญิงเมืองชล น่าจะเป็นเห็ดอะไรเห็ดไข่ไหม
เห็นไหม เห็ดไข่เหรอ
มีด
ใช่
ดมดูดิ
หอมหอม เห็ดไข่ เห็ดไข่ไม่รู้
ไม่ได้กิน
หอม
มีด เห็ดไข่นะครับ
เห็ดของใคร
เดี๋ยวมีดเอ่อตัดรากมันออกครับผม
ดึงมีดก็ไม่ออก หอมจ้ะหอม หอมเห็ด
สางชนได้เออหญิงเมืองชลได้ เห็ดผึ้งมาแล้วก็
ผึ้งข้าว
เห็ดเพกกับเห็ดหน้าแร่ครับผม นะครับพี่น้อง อ่า ดูรอยเขาเขี่ยหาเห็ดครับผม จากการสอบถามเขานะครับ เขาบอกว่า หาเห็ดตะโลนะครับ นี่ครับเขี่ย เขี่ยได้ เห็ดตาโล่นะครับผม อ๋อเมื่อกี้นี้เจอนักเก็บเห็ดอยู่ตรงนู้นผมก็เลย ถามถามเขาดูเขาบอกว่ามันกินได้ กินรสชาติ เวลาเคี้ยวก็คล้ายๆเอ่อกินสาคู เดี๋ยวเราจะลองมาเขี่ยดูรอยเก่าเขานี่ครับ
เขาไปทำขนมหวานกันด้วยนะ
แต่ว่าไม่ได้เก็บหรอกครับแต่ว่าถ้าเจอก็จะถ่ายให้ดูนะครับผม นู่นเขาหาอยู่นู่นครับ อ่ะ หญิงเมืองชลลองเขี่ยดูดิ มีรอยเขี่ยรอยเก่าเขาเนี่ยเผื่อมันหา หา นั้นเปลือกไข่นะครับ
<laughs>
เผื่อมันหลงหลงโอ้นั่นน่ะเนี่ยเนี่ย
ยังไงวุ้นวุ้นเนี่ย
เอ้าเนี่ย เอามาดูดิ นี่ครับพี่น้อง
เห็ดตาโล่
เห็ดตะโล่นะครับ
เขาต้องไปตัดรากออกนะ
เอ้า
เอ้าไม่มันแตก
ไม่มันเละอ่ะ
โดนเหยียบ
นั่นน่ะอีกดอกหนึ่งนะใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนอ่ะเออใช่
ถ้าตาไม่ดีจริงๆไม่เห็นเอ้ามันเละเหรอ
โดนเหยียบ เนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นผลไม้
ไม่ใช่
ลองเคลียร์ดูดิเอาเราเหยียบเมื่อกี้นี่เหรอ
ใช่เขานี่แหละ
เออ
เนี่ย
มันก็ปล่อยปล่อยเขา เป็นเป็นเชื้อไป
เป็นไป
หาดูอีกดิถ่ายให้พี่น้องดูหน่อย เห็ดตะโลนเป็นยังไง
มันก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
นี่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 ดอกนึงนี่ ใช่ไหมนั่นน่ะ
นี่นี่นี่ดอกนึง นี่
ไหนอะ
นี่นี่นี่
นี่
เนี่ย
ไม่ใช่ที่ไหนโอ้เชื้อมัน
เชื้อมัน
ได้หลายแล้วบ่
นี่ โบหูจักเห็ด
ฮะ
โบหูจักเห็ด
เฮ็ดเพื่อใส่อยู่หั่น
เห็ดไอเห็ดอะไรนะ
ตาโล่
เห็ดตะโลครับ
เออก็เฮ็ดอันนี้แล้วฮะ
นี่ครับนี่นี่
เออเอาโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเบิ้งนะครับเป็นไอ เป็นไรบ่
โอ้ยได้หน่อยนึงค่อยก็
อู้ นี่ครับผม
เฮ็ดแดงอันนี้
อันนี้เห็ดแดงนะครับ
อืมเออจะถ่ายเอาบ่
<laughs> ถ่ายวิดีโอครับผม
ถ่ายโลดจะถ่ายค่ะ
โอ้ได้เยอะ
โอ้สมเจ้ามา
มาไอ
ถึงแล้วบ่
เพิ่งมาครับผม
มาแต่สิเลย
มาแต่บัวขาว
โอ
สวย้จังเลยเนี่ย
อันนี้เห็ดอะไรเห็ดแดง
เออเห็ดแดง <laughs> อืมเห็ดไข่อันดอกจุ่มๆเออ
เนี่ย นี่นี่เห็ดไข่
โอ้นี่ครับเห็ดไข่ครับผม
เออถ่ายเอาโลด ถ่าย
อืม
นี่หน้าวัวเหรอ
อืม
อืมน่ะ
นี่ครับเห็ด
เต็มเลยนี่เห็ดปวกก็มี
เอ
เห็ดปัวเดี๋ยวเดี๋ยว
อโอ้ยได้
อุ้ย
เดี๋ยวมันเละเดี๋ยวมันเละของลุง
สองดอกหนึง
โอ้
เอออย่าละสบายโลด
เห็ดปวกครับผม
อืมถ่ายเลย อ๋อยังเจอแล้วติดเลยติดกองเจ้า <laughs> ฮะ
เห็ดตาโล่
อันนี้เห็ดตะโล
อืม
เดี๋ยว
อันนี้ของหญิงเมืองชนนะครับไอ้
เออถ่ายแล้วเออถ่ายไว้โลดเห็ดเนาะ
หญิงเมืองชน
มาเลาะอันนี้แล้วเห็ดแต่คือมันอ้อนะ ก็หาไป
อันนี้คนเอ่อ
เดี๋ยวเอ็ดไปเลย
คนพื้นที่บอกว่า เห็ด เห็ดออกบางๆนะครับ
อืมมันออกลก
ออกรกๆบางๆเดินเดินต้องใช้เวลาเอ่อต้องใช้ระยะทางหน่อย
เอ้ย อ่าเศร้าแล้วเมื่อยหมดอย่างใด
ถึงจะได้แกงหนึ่งนะครับผมพี่น้อง
ยังไง หาไปขายไฟน่ะ
มันถุงมือข้างเดียว ถุงมืออยู่ไหนข้าง
โอ้ ลุงหาไปขายบ่
ครับ
โอ
โอ้้
ก็ได้อยู่มื้อละแปดสิบมื้อละ
ต่าง
นะ
ต่างออกกำลังกาย
ขายเป็นกองกองเหรอคะ
ฮะ
ขายเป็นกองกองเหรอคะ
เอ็ดถุงใส่กระยัดถุงละเจ้าถุงละเจ้าฮิตรู้นะ
อื ม
เฮตตาโลก็ขายมันบ่
ได้แล้วได้เออนี่ได้มีหลายก็แล้วจะถ่ายรูป้ปะ
โอ โอ้
อือ
เออกระตานี่
นี่นี่ครับ
ค่อยถ่ายไว้หลายแล้วได้อยู่กองค่อยก็ได้อยู่เด้
นี่
อันนี้
นี่ครับเขาได้เห็ดตะโล่เพียบเลยครับ
อืม
อืมแล้วไปล้างยังไงคะเนี่ย
แล้วไปล้างยังไงครับนี่
อ๋อตัดแช่น้ำแช่ดินนี่แหละแช่ใส่ถัง
อ๋อแล้วมันมันดินมันก็จะออกเองมันบ่
ใส่เกลือ
อ๋อ
อืม
แล้วต้องเขย่าไหม
เออเขย่าด้วย
วิธีล้างเห็ดตะโล่
อืม
เออแล้วก็
นะครับ
เอาไปขาย เขาได้ขายดีนะ
นี่ครับ นี่มืออาชีพนะครับผม
อืมอาชีพนี่แหละคอยขา
เราเรา เรามันมือสมัครเล่น
เออลูกก็ไปทหารอยู่นะ
บ่เดิน
แต่ว่าก็หาไปในนี้แล้วเนาะ
มันมันมีปลาอะไรเนี่ยครับ ปลานี่
โอ้ยเลาะนี่แหละมันก็แถวนี้แหละมันหมดแล้วถ้าฝนไม่ตกไม่ออกดอก
อ๋อ ขึ้นขึ้นเขากับบ่มีกันบ่
บ่บ่บ่ได้ดอกเขาบ่ได้อยู่โคกนี่นะเห็ดนะ
อ๋อเขาบ่มีเห็ดเลย
นี่ย่ามมันมันก็อยากอึดแล้วเดี๋ยวนี้ฝนมาตก
อ๋อ
เห็ดละโงกเห็ดไข่แต่เก่าค่ะ
แต่ว่าตอนนี้บ่มี
เออมันหมดแล้ว
ครับผม
แต่ว่าพ่อได้กินอยู่ หาไป โอ้ตึงเจ้าก็มาแต่ไสบ่
บัวขาวครับผม
เออมีเคยมามีได้เอ็นงานเผลอบ่
ขายของ
นี่พักบ่มื้อนี้
อ่าขายตอนเย็นครับตอนเช้าก็เลยออกมา ย่างออกกำลังกาย
มาหา ตลาดนี่แล้ว
ครับ
ก็ได้หายดีจะได้เห็ดนะ
แต่ว่าพวกผมมันขายเสื้อผ้า
อ๋อ ลูกเด้ไม่ได้ลูกบ่
ลูกเรียนหนังสืออยู่ครับ
โอ้ใหญ่แล้ว
ครับอีกปีหนึ่งพวกเราจังสิจบ
โอ้โห
<laughs>
ตาย เลาะนี้แหละเลาะแถวเขาซะกันแฟนน่ะเห็ดออก
โอ้ครับผม
มันไม่ออกฝนไม่ตก แล้วก็เลาะกลับแล้วนี่
ครับครับขอบคุณครับผม
ครับหาไปได้เลยในนี้ละเมื่อกะ ท่านบ้าเมื่อได้ เลาะสะตรงนี้ได้ชื่อนี้ สะไปเรื่อยๆ
นี่ไหม
นี่นี่นี่ไง นี่
อ่านี่ครับ
นี
หญิง่เมืองชนเจออีกแล้วครับนี่
เจอเห็ดตะโล่นะคะ
เขี่ยไปเขี่ยมามันก็อยู่แถวนี้แหละครับ
ใช่
ลองลองเอาไปล้างเอาไปล้างแล้วไปกินดูไหม
ใช่ เขาบอกว่ามันกรุบ
นี่ไง โอ้ยเชื้อเล็กๆมันนะ
น้อย
มันเป็นเชื้อน้อยๆครับผม อย่างน้อยๆเราก็รู้จักอีกเห็ด
เห็ดตาโล
หนึ่งอีกหนึ่งชนิด่นะครับเห็ดตาโล่ครับผม เดี๋ยวต้องไปล้าง ถึงจะรู้ว่ามันน่ากินขนาดไหน
แล้วก็มี
อ่ะหญิงเมืองชน
เห็ดอะไรเนี่ย
เจอเห็ดอะไร
เนี่ย เนี่ย
ลอง
ลองเก็บไป
เก็บมาดูดิ เดี๋ยวค่อยไปถาม สิหอมไหม
หอมนะหอม
เมื่อกี้นี้ลุงแกบอกว่า
เนี่ย
ถ้าหอมหอมมากินได้ เดี๋ยวไปถามเขาดูครับผม เรียนรู้ไปด้วยกันครับ
<laughs> นี่นะคะ
นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแร่หรือเปล่าไม่ใช่ดิ ใช่ไหม
คนหน้าแร่ใช่ไหม
<laughs> เห็ดเห็ดหน้าไม่แร่แต่คนหน้าแร่
ไม่ใช่เห็ดใช่ไหม คนหน้าเล่
ไม่ตัดดินออกเลยเหรอ ตัด
ยัง
ตัดออกหน่อย ลุงแกเดินไปนู่นแล้ว มืออาชีพ อ่ะ หญิงชน เจอเห็ดอะไรครับ
เห็ดคาเหรอ เห็ด เห็ดอะไร
อันนี้จากถามเซียนเขาเขาบอกว่า
เป็นเห็ดคา
เห็ดข่านะครับ
อืมอืม
มันออก หมูหนึ่งสี่ดอก
อืม เหมือนเห็ดหน้าวัวเลยนะ เนี่ย
มันลื่นไหม
ฮะ
ถ้ามันลื่นนะเห็ดหน้าวัว
เนี่ย เนี่ยหน้าวัวนะเนี่ย เนี่ยเห็ดหน้าวัวนะเนี่ย
ท่าน ก็
เนี่ย
ต้องไปถามเขาอีกทีแล้วครับ
ตะกร้าอยู่ไหน
ตะกร้าอยู่ที่รถ
เนี่ยเมื่อกี้เราเจอ
เจออีกแล้วครับหญิงชนเจออีกแล้วโอ้ น้องอีกดอกนึง แมงกัด
อ่ะ นี่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
สรุปแล้วยังไม่รู้ใช่ไหมเห็ดอะไร
จัง แต่คิดว่ากินได้ คนเพิ่งจะหัดหาเห็ดเนาะ
ไม่เป็นไรเราก็เดี๋ยวไปถามเขาอยู่นี่แหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแมงกินอย่างนี้กินได้นะคะมีแมงกิน
อืม เขา
<sighs> หอม
เขาบอกว่า
<laughs>
แมงกินหรือไม่กินนี่ก็อย่าอย่าไปคิดอย่า
อย่าไปคิดว่ากินได้เหรอ
อย่าคิดว่ากินได้นี่ดอกหนึ่งครับแมงกินไปแล้ว เพราะว่าเขา <coughs> คนที่ คนที่เขา ช่องช่องอะไรนะเห็ดบูรณาการอะไรสักอย่างเนี่ย เขาบอกว่า แมงกินเต็มใบกินกินเต็มดอกเห็ดเลยแต่คนเอาไปกิน
ตาย
ตายเพราะว่า เอ่อความต้านทานของ ของแมลงกับคน ไม่เหมือนกัน แล้วก็ที่เขาบอกว่าเอาเห็ดไปต้ม เอาไปต้มใส่ข้าวสารแล้วข้าวสารจะเปลี่ยนสี
นะ
อันนั้นก็ไม่จริงเพราะว่าเขาทดลองมาแล้ว เอาเห็ดไปต้มใส่ข้าวสารเอาเห็ดพิษไปต้มใส่ข้าวสาร ข้าวสารไม่เปลี่ยนสีแต่ว่าเป็นเห็ดพิษ ครับผมเรียนรู้ไปด้วยกันครับ เรียนรู้ไปกับ หญิงเมืองชน คนมักเลาะ
ชอบแล้ว
อ้าวคนชอบเลาะ
เจออีกแล้วจ้า
เดี๋ยวเอาใหม่
เจออีกแล้วจ้า เห็ดอะไร
อ่ะเห็ดอะไรครับหญิงเมืองชน
เห็ดอะไร
เห็ดเอียงโอ้ดอกเบลอเลยครับ เห็ดปวกป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ เละแล้ว หญิงเมืองชนทำเละแล้ว
มันชราแล้วครับ
ชราภาพ
ทั้งคนทั้งเห็ดเลย เห็ดปวกจริงด้วย ใช่ไหมเห็ดปวก
ปวก
ปวกปวกตาบนะโอ้เสียดายครับ
อืมมันชราค่ะ
มันชราแล้วครับผม
คนยังไม่ชรานะ
ไป
นู่นอะไรใบใบปิดอ่ะ
อ่ะมาดูครับว่า หญิงเมืองชนเขาเจออะไร หญิงเมืองชนคนชอบเลาะ
เจอเห็ดนะคะ
เห็ดอะไร
เห็ด เห็ดผึ้ง
ใช่เปล่า
ใช่
ใช่เนาะเป็นเป็นไง หอมไหม
หอม
ผึ้งอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไป
ผึ้งอย่างเงี้ยที่ปลาไหลเคยซื้ออะ
อืม เป็นเห็ดผึ้งนะครับ ป่าก็เอ่อป่าวังมนนะครับบ้านวัง วันวังมน ฝาก ติดตามกดติดตามช่อง หญิงเมืองชนคนชอบเลาะด้วยนะครับผม เป็นช่องใหม่ครับ นี่ครับผลงานวันนี้เห็ดมันออกน้อยครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ดตะโล่เห็ดตะโล่เราไม่ไม่เก็บ มันต้องคุยเก็บ
ไม่มีใคร
อ่ะ สาวเมืองชนเอ้ยหญิงเมืองชนคนชอบเลาะ เป็นไงวันนี้ได้อะไรมั่ง
<laughs> ได้เห็ดหลายอย่างเลยแหละ แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือเรามาหาดูว่าป่ามีเห็ดอะไรออกมั่ง ก็ได้เห็ดนิดๆหน่อยๆ แต่ที่แน่ๆคือเราได้ออกกำลังกาย
เห็ดนี่คือ เป็น
ผลพลอยได้จากการที่เราเดินเลาะหา แต่ว่าที่เราได้เลาะคือออกกำลังกายจ้ะ
ดูผลงานของ
เห็ดผึ้งนะจ๊ะ
หญิงเมืองชนครับ อันนี้เห็ดผึ้ง
อันนี้ก็ผึ้ง
แต่ว่ามันเป็นคนละสายพันธุ์ใช่ไหม
ผึ้ง รู้แต่ว่า
ผึ้งอะไรไม่รู้
ผึ้งอะไรไม่รู้
ไหนเห็ดไข่เอามาดูหน่อยเห็ดไข่น่ะ
ใช่เหรอ อันนี้มันเห็ดในนี่นะเห็ดหน้าวัว
ไม่เห็ด เห็ดไข่อันนู้นบ้าง
นี่เหรอ
ไม่ไม่อีกอันหนึ่งอะตูมๆ
ใช่ไหม
นี่เนี่ยเห็ดไข่เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เห็ดใครก็ไม่รู้แต่อยู่ในตะกร้าเรา แต่อันนี้รู้จักใหม่คือ
เห็ดอะไร
เห็ด
เห็ดมันปู แล้วก็เห็ดตะโล่ไหนเอาเห็ดตะโล่มาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
เห็ดตะโล่ ที่ไม่เคยเห็นหาไม่เป็นก็
อันนี้คือ
เจอแล้วนะคะเห็ดตะโล่
อ่า
ได้มาสี่ห้าดอก
อ่า ไปครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วครับผมต้องกลับไปพักแล้วก็
จ้ะ
หญิงเมืองชลเขาก็จะตอนเย็นช่วงเย็นก็จะมีขายของ กลับไปพักก่อน ไปลา
สวัสดีจ้า
อย่าลืมนะครับผม เอ่อ
<laughs>
อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หญิงเมืองชลคนชอบเลาะหน่อยนะครับช่องใหม่ครับผม
เป็นกำลังใจในการเดินออกกำลังกายค่ะ
ไปครับผม ไป กลับบ้านเรา